มาออกแล้ว ขณะนี้ อากาเนะเป็นตัวนำ
กับดาวเด่น
คู่กับดาวเด่น ที่ป้ายสี่ เป็นต่อผ่านขึ้นมาเป็นตัวนำ
ดาวเด่นที่
ดาวเด่นที่สองอากาเนะที่สาม
อากาเนะ
ที่ป้ายสาม
ดาวเด่นเอ้เป็นต่อ
เป็นต่อยังคงเป็นดาวเด่นที่สองอากาเนะที่สาม ต่อไปเป็นบัญชาโชคที่โค้งปลายสิบออกทางตรง เป็นต่อยังคงเป็นตัวนำ ดาวเด่นที่สองอากาเนะที่สาม ที่ป้ายเก้า
ดาวเด่น
ดาวเด่นยังคงเป็นตัวนำ
ผ่านขึ้นมาเป็น
เป็นต่อที่สอง อากาเนะที่สาม ดาวเด่นเป็นตัวนำ เป็นต่อที่สองอากาเนะที่สามสี่ห้าหนึ่งสามสอง